สวัสดีครับ เดี่ยวนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ เวทีมวย7สีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลา61 นะครับผมนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมก็กำลังไหลเข้าไปฮะตามภาพที่เห็นกันอยู่นะฮะ กองเชียร์กำลังไหลเข้ามาเลยตอนนี้สนุกแน่นอนครับ วันนี้ก็จะมาเชียร์กุหลาบขาวสอบุญวงศ์ครับ เจอกับ ภาคภูมินะครับผม วันนี้ก็ เราจะอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะฮะคู่3นะครับเป็นคู่ค้ำในรายการของวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ ยังไงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กองเชียร์กันว่าวันนี้เขามาเชียร์ใครแล้วก็จะมีมวยคู่ไหนที่แบบว่าอยู่ในดวงใจของเขาแล้วก็เขาจะ เชียร์ให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับอ่ะติดตามกัน เทคหนึ่ง ครับเราก็มาทำรายการอยู่ใกล้ๆอยู่ที่โน้ตตัวของนักมวยนะฮะก็คือนี่น้องกุหลาบขาวหรือว่าไอ้เจ้าน็อตวันนี้เรามาอยู่กับข้างๆครับนี่คือตุ๊ หรือที่รู้จักกันในฉายาของโลโบคอปนะฮะและโกยิมอ่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์หน่อย
วันนี้
วันนี้น้องตุ๊มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ผมมาเชียร์กุหลาบขาวครับวันนี้ผมเป็นหัวหน้าค่ายเขาไง
โอเค
ก็คือ
วันนี้พี่จะถามอยู่สี่คำถาม
อ่าฮะ
คำถามแรกคือวันนี้
เดี๋ยว
รายการ โอเควันนี้สี่คู่น้องตุ๊ มาเชียร์กุหลาบขาวเป็นพิเศษอยู่แล้วแต่เหลืออีก3คู่วันนี้ คู่หนึ่งน้องตุ๊จะให้ใคร
คือผมให้เป็นทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยให้ทีเด็ดเลย
ก็คือวัน ให้เป็นทีเด็ดวันนี้เลยนะ
คู่แรก
คู่แรกให้ไปที่เจ้าจ๋อเลยนะครับ
เจ้าจ๋อราคาที่อะไหร
ก็ เสมอแล้วกันเสมอเจ้าจ๋อนะครับ
เสมอเจ้าจ๋อ คู่ที่สอง
ให้พลอยลุงเพชรแล้วกันครับ
คู่ที่สามขอเหน็บคู่ที่สามหน่อย
เพราะว่า คู่ที่สามให้ลองกุหลาบขาว
นี่รองกุหลาบขาวแล้วคู่เอกผู้นำรายการวันนี้พี่วันฉลองกับ
ผมให้พี่รองแล้วครับ
เดี๋ยวพูดเสียงดังนะเขาว่าโนตัวอยู่ข้างหลัง <laughs> คำถามที่สองเนาะ
นี่
อะไรคำถามที่สองต่อไป
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
คำถามที่สองที่พี่จะถามคือให้น้องตู้เนี่ยฝากผลงานหน่อยว่า จะมีรายการขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็รีบขึ้นหน่อยนะครับผมซับจางแล้วครับ
รีทัชกล้องไปที่แม่เลี้ยงนะฮะ
ซับจางแล้วครับ หลังจากที่ได้รับอาชีพ200,000ตอนนี้เหลือแค่2,000ครับ
เนี่ยผมเหลือตังค์อยู่14 บาท
โอ้ชีวิตน่า
เข้าไปใกล้ๆกล้อง คิดว่า
คำถามที่สามดีกว่าคำถามที่สามนี่คำถามที่สองคำถามที่สามคืออยากให้
มันน่าจะโอเค
พี่จะถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเราดีกว่าวันนี้เป็นไงบ้างการฟิตซ้อมความรัก การเป็นอยู่หรือว่าการฟิตซ้อมของไอ้เจ้า กุหลาบขาวนี่เป็นไงบ้างเราได้ปั้มหรือว่ากำลังเพื่อนโอเคไหม
ก็ เขาก็ว่าโอเคนะผมก็ดูแล้วมันโอเคอ่ะวันเนี้ยผมก็คิดว่า มาเต็มที่แน่นอนครับผม
หรือคุณจะไม่โอเคก็ได้กับผมอะ
แต่ใครจะไม่โอเคก็ได้จะออกไปเลยก็ได้ไปออกไปเลยไปเมื่อออกไปเลย
ใจเย็นใจเย็นมาคำถามสุดท้ายที่เราจะทิ้งทวนกันครับ วันนี้ เราได้มีอัดฉีดหรือว่าติดปลายนวมให้เพื่อนที่ค่ายไหมว่ากี่กำปั้นอะไร
มีแน่นอนครับผม
มีแน่นอน
วันนี้ผมมาฉีดไปแล้ว5 กำปั้น
กำปั้นแล้วเท่าไหร่
ไม่บอกยอดครับอันนี้ผมไม่บอกยอดแล้วกัน
ไม่บอก ไม่บอกนะว่ากำปั้นละเท่านี้ไม่เอานะอันนี้มุกนะ
อันนี้ผมไม่บอกยอดแล้วกันถือว่า มันก็พอสมควรนะ
โอเคมาตอนนี้ก็ยังไงก็ฝาก เซียนมวยหรือว่าแฟนๆมวยของช่อง7สีฉีกทุกความมันวันอาทิตย์ที่14ตุลานี้นะฮะ แล้วก็ขอส่งท้ายให้น้องตู้เนี่ยฝากผลงานหรือว่าอยากมีอะไรที่จะระบายเป็นครั้งสุดท้ายก็อ่ะโอเคตัดกล้อง
ผมก็ไม่มีอะไรจะระบายแล้วครับเพราะว่า มวยก็จะเริ่มแล้วเนาะก็เราก็ไม่อยากจะพูดเยอะก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
3ก็ตามที่ส่งข้างล่างเลยนะมีชนะน็อก อาตายโมมาลัก แล้วก็ชนะทรงชัยสอสามเกิดแพ้สุตาอสุตา มวยคู่นี้แดง53ครับแดง53ล่างแดง5ล่าง
มีชนะเดียวครับเพชรภาคภูมิอดีตนักเรียนมีการเดินทางถึงอายุ50 ปี น้ำเงินยอดพยัคฆ์พอพรวงศ์เพชรมาที่สนามมวยลุมพินี เป็นมวยเวทใหญ่นะครับคู่นี้124 ปอนด์ก็น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับ ยอดภาคภูมิ
4-2 รอบ
ไปเลย
เป็นมวยที่สถานการณ์ได้ดีขึ้นครับ
ไม่ได้ชนะ
เพชรภาคภูมิเป็นมวย